สวัสดีครับ <laughs> ถ้าไม่ถ่ายวันนี้นี่คงลูกค้าคงไม่ได้ดูแน่นอนแล้ว เพราะว่า บานหลายวันแล้ว บางช่อก็เริ่มเหี่ยวแล้วครับ เอื้องคำหน้าสวน ตั๊กแตนแอบมากินด้วย ดูดิ หลาย หลายดอกเลย ตั๊กแตน น่ะ บินไปนู่นละ เฮ้ย ทำไมไม่ไปกินอย่างอื่นน่ะ หนึ่งปีออกหนึ่งครั้งนะเว้ย มากินของกันได้ยังไง ช่วงก่อนที่ผมถ่ายให้ดูอะครับเนาะ กำลังตุมๆอยู่ วันนี้บานละบานจะร่วงละ <chuckles> อย่างที่บอกนะผมไม่ถ่ายให้ดูนะ ลูกค้าอดดูแน่ สวยครับ เป็นกอเนาะ เป็นพุ่มเลย กอนี้อย่างที่บอกครับ มีประมาณเก้าช่อเนาะ แต่ว่าดอกจะไม่ ไม่ ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับเนาะ มันจะประมาณเล็บอะ อ่าฮะ แล้วก็ก้านยาว ก้านจะยาวนิดนึง ก็สวยอีกแบบหนึ่งแหละครับเนาะ ธรรมชาติ บ้านๆ เอื้องคำนี่กลีบจะหนากว่าเอื้องผึ้งเนาะ จะหนากว่าเอื้องผึ้ง แล้วก็อายุการบานของเอื้องคำมันก็จะนานกว่าเอื้องผึ้งนิดนึง แต่ถ้าไม่มี อ่า แมงภู่อะมาตอมอะ มันก็จะไม่ติดฝัก แล้วก็มันก็จะบานได้ทนอยู่ แต่สองวันนี้เจอตั๊กแตนอ่ะ อืม มากินอ่ะ ดูดิ หลายอันเลย หอมนะครับ อยากให้ได้ดมนะ หอม หอมแบบ อืม นวลๆน่ะ กลิ่นนวลๆน่ะ คือไม่หอมแรงมาก อันนี้เป็นเอื้องคำพม่านะครับเนาะ เป็นไม้กอเดียวครับ ความอลังการแล้วก็ความดีของไม้กอเดียวก็คือมันจะออกพร้อมกันทั้งกอ มันจะแทงช่อมาพร้อมกันแล้วบานไปทั้งกอ แล้วมันก็จะสวยกว่า แต่ถ้าเป็นไม้ ไม้ต้นอย่างเงี้ย ไม้กิโลอย่างเงี้ย มันก็จะออกดอกไม่พร้อมกัน ความอลังการมันก็จะไม่เกิด แต่ถ้าบางคนชอบแบบว่าไม้ ไม้กอเล็กๆเอามารวมกันก็จะได้ชมดอกนานขึ้น เหมือนต้นนี้ออกก่อน ร่วงและอีกต้นหนึ่งก็ออกมา เหมือนกระถางนี้ดอกบานนานขึ้น อ่า ความชอบของคนไม่เหมือนกันเนาะ ลองดู แต่ผมอะชอบแบบนี้ ชอบแบบว่าเป็นกอดีกว่า ดูครั้งเดียวถ่ายรูปครั้งเดียวสะใจ อันนี้กลิ่นหอมแรงมากขอบอก ไอ้ ดอกเอื้องสามปอย เนี่ยตั๊กแตนกินนะ หอมครับตอนกลางคืนนี้คือหอมมาก ผมนั่งทำงานอยู่ข้างในคือได้กลิ่นแบบโชยมา แต่สีก็ออกเขียวๆเนาะ ต้นนี้ไม่ไม่ออกเหลือง ถ้า ดอกเหลืองอะ ฟอร์มกลมๆอย่างเงี้ย สวยเลย โฟกัสไหมนี่ บ้านผมไม่มีแต่เสียงน้ำเนาะ เสียงน้ำตก ไม่มีเสียงเพลงอะไรนะครับ พอดีมันอยู่ข้างบ่อปลา ถ้าเขาออกดอกแล้วอะ ลำเขาจะผอมลง ผอมลงเยอะเลยครับ เหมือนเขาเสีย สารอาหารที่บำรุงไว้ในต้นเนี่ย เอามาเลี้ยงดอก แล้วเราก็ พอหมดดอกนะครับเนาะ อย่างถ้าอย่างเงี้ย ถ้ามันเริ่มจะเหี่ยวแล้วอย่างเงี้ย ผมจะตัดทิ้งเลย ผมจะไม่เอาทิ้งไว้แล้ว จะ จะตัดดอกทิ้งไปเลย แล้วเราก็ค่อยบำรุงต้นใหม่เนาะ บำรุงต้นใหม่ใส่ปุ๋ยรดน้ำ เดี๋ยวปีหน้าเขาก็ ออกดอกให้เราเห็นแหละ ถึงตอนที่มันไม่มีดอก เราดูใบมันก็สวยแล้วเนาะ ถ้าพูดถึงว่าคน คนชอบต้นไม้อะ ถึงไม่มีดอกดูแค่ใบเราก็ เราก็ปลื้มแล้วอะ จริงนะ แค่รากแตกออกมานิดเดียว แล้วก็ดีใจแล้ว เอ้ย มันแตกรากแล้ว อะไรอย่างเงี้ย ถ้าคนรักต้นไม้จริงๆจะเป็นแบบนั้นนะ แต่ผมเป็นแบบนั้นนะ ไม่เล่าว่าคนอื่นเป็นหรือเปล่า <chuckles> วันนี้แดดร้อนมาก แม่สอด ร้อนตั้งแต่เช้าอะครับ เอื้องคำพม่า อ้อ ลืมไป อ่า ถ้าลูกค้าที่ แอดไลน์ไม่เป็น อะไรอย่างเงี้ยเนาะ ไม่ ไม่เล่นเฟซบุ๊กไม่เป็น เล่น ไลน์ ไม่เป็น อะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถโทรมา เบอร์โทรของผมก็ได้นะครับเนาะ ศูนย์ แปด แปด สอง เจ็ด สอง หนึ่ง หก ห้า หก ครับ ลอง ลองโทรมาก็ได้ครับ ถ้า ถ้าว่าไม่สะดวกแอดไลน์เนาะ หรือทำไม่เป็น อะไรอย่างเงี้ย ก็ ก็ลองโทรมา คุยกันได้ครับเนาะ ถามนั่นนี่นู่น อะไรอย่างเงี้ย มี มันมีหลายอย่างอะ กล้วยไม้อะ ลงขายหลายอย่าง โทรมาถามว่าวันนี้มีอะไรบ้าง อะไรอย่างเงี้ยครับ เนาะ อยาก อยากให้ขะ อยาก อยากให้ได้ ได้ซื้ออะ อยากให้มีไว้สะสมอะเนาะ สวยมากคุณผู้ชม คือมัน มันสะท้อนแสงเนาะ คือมันสะท้อนแสงตะวันอะ ตะวันขึ้นทาง ทางเนี้ยของผมอะ แล้วกล้วยไม้มันก็บานรับแสงแดด สวยครับ สวยดี เนาะ หนึ่งปีออก หนึ่ง ครั้งก็แบ่งกันชมแหละเนาะ ว่าคนชอบเหมือนกัน แต่ก็แอบดีใจนะ มีคนแบบว่า ทักมาบอกว่า เฮ้ย ดูยูทูบช่องของน้อง อะไรอย่างเงี้ย <chuckles> ดีใจครับ ไม่ ไม่คิดว่าจะมี ไม่คิดว่าจะมีคนติดตามมาถึงขนาดนี้ แต่ถ้าบางวิดีโอเนาะ ก็เสียงมันก็อาจจะชัดบ้างไม่ชัดบ้าง แล้วก็รูปอะก็อาจจะโฟกัสบ้างไม่โฟกัสบ้างเนาะ <chuckles> ผมทำไม่เป็นนะ ผมก็อัดมือถือธรรมดานี่แหละ แล้วก็ใส่หูฟังอัด บางทีมันก็ชัดบ้างไม่ชัดบ้าง แล้วก็ผมก็ไม่ได้แก้ไขวิดีโอเป็นเหมือนคนอื่นเนาะ บางคนเขาก็จะใส่เอฟเฟกต์ซาวนด์ เสียงเพลง เสียงวิดีโอ อะไรอย่างเงี้ย ผม ผมทำไม่เป็น ผมก็ได้แค่อย่างเงี้ยแหละ ธรรมดานะ บ้าน ๆ น่ะ อย่าว่ากันนะครับ <chuckles> แต่ถ้าเข้ามาดูก็ขอบคุณมาก ๆ แล้วครับ ดีใจมาก ๆ แล้วนะครับเนาะ ขอบคุณหลาย ๆ <clears throat> เมื่อวานเหมือนฝนจะตกนะ แต่ว่าไม่ตก ลมแรง ๆ เหมือนกัน บางทีผมถ่ายวิดีโอเนี่ย ผม ผมไม่ได้ฟังเลยนะ ผมไม่ได้ดู ไม่ได้กลับมาดูก่อนอัปโหลดเลย <chuckles> อายเสียงตัวเองไงไม่ รู้ บอกไม่ถูก <chuckles> เขิน ๆ น่ะ <chuckles> เขิน ๆ เสียงตัวเอง สามปอยนี่ขอบอกว่าดอกบานนานมากครับ เป็นเดือน คือถ้ามันบานแบบนี้ผมจะไม่ จะไม่รดน้ำเลย ปล่อย ปล่อยให้แห้ง ถ้าจะรดบ้างก็มีเป็นบางครั้งอะรดแถวตรงรากเขาอะเนาะ มันก็จะให้ความชุ่มชื้นกับรากนิดนึง แต่ถ้าโดนดอกปุ๊บอย่างเงี้ย อย่างถ้าพายุมาฝนมาอย่างเงี้ย ถ้าโดนดอกก็ร่วงแน่นอน เหี่ยวไว แต่ว่ามีข้างหลังมีสีโกโก้นะครับเนาะ สีช็อกโกแลต สามปอยอะ สีช็อกโกแลต สีโกโก้ แปลกดี ออกสีน้ำตาลน้ำตาลนะครับเนาะ เดี๋ยววันหลังผมจะเข้าไปถ่ายข้างหลังให้ดู มีอยู่บานนึงครับ เอื้องคำก็หลายกออยู่นะ บานอยู่ข้างหลัง ตั๊กแตนแอบกินอ่ะ เขาเรียกตั๊กแตนอะไรอ่ะ ตั๊กแตนทุ่งนาที่มันอยู่ในทุ่งนา เสียใจอ่ะ มาแอบกินของเขา โอเคครับ โทรศัพท์ร้อนแล้วเด้อ เดี๋ยวผมลาไปก่อนนะครับ ฝากดูด้วยนะครับ ฝาก เอ่อ ติดตามด้วยนะครับ สนใจกล้วยไม้หรืออะไรก็แอดไลน์มาโทรมาก็ได้นะครับ ตามเบอร์โทรที่ผมบอกไปเนาะ ส่วนลิงก์ไลน์ก็จะเป็น อาสามเหลี่ยมสีเขียวๆ เอ้ย สามเหลี่ยมข้างล่างของหน้าจออะ กด กดเพิ่มเพื่อนเลยครับ มันจะมีลิงก์ตัวหนังสือภาษาอังกฤษอะ ยึกยือยึกยืออะ พิมพ์มาเลย แอดมาเลยครับ คุยกันได้ครับ สอบถามพูดคุยได้ครับ ไม่ซื้อก็ไม่เป็นไร ถามดูได้ครับ เนาะ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีเจ้า